สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ป้า Winnie จะมาแนะนำนะคะเมนูตับนะคะ ซึ่งป้า Winnie จะ กินไม่บ่อยนะแต่ว่าเวลาทำแล้วมันจะออกมาอร่อยมากซึ่งเชื่ออย่าง 100% เลยนะคะว่าคนไทยจะต้องชอบเมนูนี้ป้า Winnie ก็ไปสำรวจดูว่ามีคนเคยทำไหมอะไรเงี้ยก็ไม่เห็นยังมีคนทำนะคะก็เลยคิดว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่บุกเบิกที่อาจจะมีคนสนใจนั่นก็คือตับก็ประมาณนี้เลยประมาณครึ่งกิโลที่ป้า Winnie มีนะคะแล้วก็มีนมสดนะ นมสดบ้านเราก็หาง่ายอยู่แล้วแล้วก็เกลือป้า Winnie ใช้เกลือชมพูที่มาใส่ขวดนี้ไว้แล้วก็พริกไทยขาว แล้วก็กระเทียม ตำให้ละเอียดนะคะทีนี้มาดูกันเลยนะคะว่าทำอย่างไร ป้า Winnie ก็ใช้มือเลยขอโทษทีไปล้างมาแล้วนะคะ ทีนี้ มันตับนะคะมันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมี ตัวห่อหุ้มแบบนี้ใช่ไหมคะ เหนียวเหนียวแบบนี้ใช่ไหมคะ เราต้องไปดึงออก เราต้องไปดึงออกทีนี้เราจะใช้ หลักทางวิทยาศาสตร์เลยนะคะเพื่อนๆทุกคนนั่นก็คือเมื่อแช่นมไว้นะคะ แช่นมไว้แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ป้า Winnie ยังไม่ได้ออกมานั่นก็คือแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งสาลีแป้ง อเนกประสงค์ที่เรามีที่บ้านนะคะนี่เลยนะคะทุกๆคน ฉีกออกมาแบบนี้เลยนะคะถ้าเราไม่ใช้มือก็คือทำไม่ได้เลยเพราะว่า ถุงมือมันจะไปดึงออกไม่ได้นะคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะนี่ เป็น ที่มันหุ้มตับไว้ ทุกคน น้ำนมจะเข้าไปอยู่ตามเลือดของตับแล้วก็ เราจะหมักไว้ประมาณ 2-3 คืนนะคะถ้าอยากให้อร่อยก็คือ3 คืน หมักลืมก็ได้นะคะ <laughs> เป็นอาทิตย์ก็ได้นะคะแล้วตับจะออกมาอร่อยมากเหมือนกับเราทำปลาส้มนะคะ แล้วก็รสชาติจะออกมาประมาณนั้นเลยนะเดี๋ยวป้า Winnie จะต้องหมักไว้แล้วก็มาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนทอดนะ โอเคนะคะแล้วก็มาดูกันใหม่ตอนที่ป้า Winnie ไปหั่นให้เรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะนี่เลยนี่ก็คือ ไปดึงเอาพังผืดแบบนี้ออกมาเลยนะคะจาก ตัวตับนะคะแล้วก็ตับที่ได้ก็คือเป็นตับที่ไร้ พังผืดห่อหุ้มนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการหั่นนะคะ หั่นชิ้นที่ตามที่เราพอใจเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่ามือจะไปจับอะไรมาเพราะว่าเราต้องเอาไปล้างก่อนอยู่แล้วนะคะ ชิ้นประมาณขนาดนี้เลยนะคะ โอ้ย <laughs> ขอโทษที ชิ้นประมาณขนาดนี้เลยไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่หนาเกินไปนะคะ ทีนี้ก็ไปล้างตับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็นี่ก็คือกระเทียม กระเทียมนี่ป้านี่ใส่ไป5 กลีบด้วยกันนะคะ ถ้าใครชอบมากกระเทียมชอบมากชอบน้อยอะไรอย่างไรก็ตามใจเลยนะคะ นั่นคือป้านี่ไม่มีถุงมือตอนนี้ใช้ถุงแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไป เกลือนี้ก็กะประมาณ คนไทยเราก็กะถูกอยู่แล้วใช่ไหมคะ นี่เป็น อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เกลือชมพู โอ้ป้านี่ บอกผิดไปนะคะ ว่าเป็นเกลือชมพู นี่คือเกลือหาบซาลนะคะ เกลือทะเล ก็ใส่ลงไป ก็ประมาณถ้าคิดเป็นช้อนก็คือ เกือบจะสองช้อนชาเลยนะคะ ทีนี้สองอย่างแล้วใช่ไหมคะ กระเทียมเกลือ แล้วทีนี้ก็คือพริกไทยนะคะ พริกไทยขาวนะคะ ไม่ใช้พริกไทยดำ เพราะทุกอย่างจะต้องดูดซึมเข้าไปในเนื้อตับนะคะ แล้วทีนี้ก็บีบนวดก่อน บีบนวดให้กระเทียมแล้วก็ เกลือเข้าไปอยู่ในตามส่วนต่างๆของ ตับก่อนนะคะ บีบนวดเลย กลิ่นกระเทียมแรงมาก <laughs> ก็แค่นี้ก็คงจะพอแล้ว แล้วทีนี้ ทุกอย่างมันจะเข้าไปทำปฏิกิริยากัน แล้วตอนนี้ก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ แป้งสาลีนะคะ ที่มีอยู่ในประเทศสวีเดน ป้าก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบ ให้ดีเลิศเลย เพราะว่าตอนหลังแล้วเราจะมาชุบแป้งทอดนะคะ ทำแบบชุบแป้งทอด ทีนี้สุดท้ายเลยนะคะ สุดท้ายเลยก็ใส่นมลงไป นมนี้ประมาณ ให้ท่วมตัวตับนะคะ โอ้โห ทุกคน เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ เพราะมันอร่อยจริงๆ นี่เลย โอ้โห นมก็ซื้อมาให้ลูกกินแล้วก็ขอลูกสักครึ่งกล่อง ก็ เป็นตับที่แบบ ตับเปรี้ยวหรือแหนมตับที่แบบ ป้าอยากจะเรียกเหลือเกินว่ามันเป็นแหนมตับ แต่ว่ามันกินดิบไม่ได้นะคะทุกคนแหนมนี่กินดิบได้ใช่ไหมคะ แต่ว่านี่คือเราต้องเอาไปทอดชุบแป้งทอดทุกคน คือเรา จะแบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ กับรสชาติของมัน คือมันอร่อยจริงๆ นี่เลยนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่ โถเก็บไว้นะคะ ใส่โถเก็บไว้ ใส่ในตู้เย็นเอาไว้นะคะประมาณ 3 คืนนะคะทุกๆคนแล้วก็เอาออกมาทอดแล้วก็มาดูวิธีการทอดกันเลยนะคะ และแล้วตับที่หมักนมนะคะก็ผ่านไปแล้ว3 วัน แล้ววันนี้เปิดแล้วนะคะจะเอาไปทอดแล้วนะคะ นี่เลยมันก็เป็นตับแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว หอมมากเลย <laughs> หอมกลิ่นกระเทียมนะคะป้าวินี่ก็ใส่ผงฟูไป ปรากฏว่าไม่มีแป้งข้าวเจ้าป้าวินี่ก็ใช้แป้งสาลีธรรมดา ผสมกับผงฟู นะเอาแค่นี้ก่อน เพราะมันอาจจะเยอะไป แล้วป้าวินี่ก็ คน คือไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะใส่เบกกิ้งโซดาไป ทีนี้ก็เอาตับที่หมักไว้นะคะ ตับที่หมักไว้ มา ทับแบบนี้เลย โอ้โห จะเป็นอะไรที่แบบอร่อยมาก นะ ตับที่หมักไว้มาทำอย่างนี้เลยเอาไปทอดกันเลยนะคะมาดูกัน ทีนี้ก็ใช้หม้อทอดเหมือนเดิมนะคะ เป็นอะไรที่ว่านี้ชอบเพราะมันไม่กระเด็น ก็ใส่น้ำมันลงไป เสร็จแล้วก็รอให้น้ำมันร้อน นี่เลยน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เอาวันนี้ก็ กลับไปกลับมากับแป้งอยู่นะคะ ก็เอาลงไปใส่เลย นั่นเลยนะคะ ก็เบาไฟปานกลางนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ไปตามปกติ เมนูนี้นะคะรับรองว่าทุกคนจะต้องไม่ผิดหวังกับมันแน่นอน มันจะเป็นอะไรที่แบบ อร่อยมากเลยนะคะ เป็นเมนู แหนมตับที่อร่อยมาก ที่ป้า Winnie ทำมาแล้ว หลายครั้งแล้วก็ไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ กลับไปกลับมาไม่ต้องแบบ ทอดจนมันกรอบจนแบบ ไหม้แบบนั้นนะคะ แค่ตับสุกก็พอแล้วนะคะ อย่าให้ไฟแรงมากเกินไปนะคะเพราะมันจะไหม้ก็ลดไฟต่ำลงนะคะ ประมาณปานกลางนะคะ วิธีดูว่ามันสุกหรือไม่สุกก็เอาไม้จิ้มดูนะคะ อย่างชิ้นเนี้ยสุกแล้วนะคะ ก็โอเคเลย นี่เลยแหนมตับของป้า Winnie ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้โหชิมไปแล้วนะคะ ทุกๆคน อร่อยมากเลย ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะคะ ต้องลองไปทำดูนะคะ ทีนี้มาดูกันเลยนะคะ แหนมตับก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือมันโอ้โหทุกคน เป็นอะไรที่แบบเนียบมากเลยนะคะ ไม่ต้องหั่นจนบางเกินไป หั่นพอดีคำนะคะ หั่นพอดีคำ นี่เลยป้า Winnie ก็ แหนมของป้า Winnie ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วป้า Winnie ก็ใส่ กระเทียมนะคะกระเทียมเจียวลงไป เยี่ยมเลยนะคะ นี่เลยแหนมตับของป้า Winnie ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโรยกระเทียมเจียวลงไป แล้วก็น้ำจิ้มก็คือน้ำพริกจิ้มแจ่วนะคะ ไม่มีผักชีหรือสะระแหน่ป้า Winnie ก็ใส่ ผักแพ้วลงไปนะคะ เข้ากันได้เนียบเลยนะคะ แล้วก็จะกินกับข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้านะคะ ตามความพอใจเลยนะคะ โอเค นี่เลยนะคะ มันอร่อยมากจริงๆป้า Winnie เหมือนแหนม